มาจ้มกลับมาแล้วใน episode ที่ สิบสอง part หก เรื่องระบบประสาท ครั้งที่แล้วเราพูดถึง forebrain ส่วนวันนี้เราจะพูดถึงส่วนที่เหลือ นั่นก็คือ midbrain กับ hindbrain ทุกคน ครั้งที่แล้วเนี่ยถ้าใครยังไม่ได้เก็บเนื้อหาเรื่อง forebrain ตามย้อนหลังนะจ๊ะ เอาละเวลามีค่าเราเข้าสู่เนื้อหากันเลยสำหรับวันนี้เราจะพูดถึง สอง ส่วนด้วยกันก็คือ midbrain กับ hindbrain เรามาเริ่มที่ส่วนแรกกันก่อนนั่นก็คือ midbrain คำถามแรกก็คือว่าอาจจะต้องระบุตำแหน่งก่อนว่าเฮ้ย midbrain หรือว่าไอ้สมองส่วนกลางเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับคำตอบก็คืออยู่ตรงตัวอักษร B นั่นเองนั่นคือ midbrain ส่วน A กับ C นั่นก็คือ forebrain กับ hindbrain ทีนี้หน้าที่ของ midbrain เนี่ยคืออะไรหน้าที่หลักของมันอันแรกประเด็นแรกเลยนะคือมันเกี่ยวข้องกับถ้าเป็นมนุษย์เนี่ยเกี่ยวข้องกับการมองเห็นการเคลื่อนไหวของลูกตาของเราขยับไปมานู่นนี่นั่นรวมไปถึงการเปิดและปิดของม่านตาของเราด้วยนอกจากนั้นยังไม่พอทุกคนมันเกี่ยวข้องกับการ reflex เหมือนประมาณว่ามีอะไรผ่านหน้าผ่านตาเราข้างๆเนี่ยเราจะหันฟึบหันฟับเข้าไปมองมันเลยเนี่ยแหละคือหน้าที่การทำงานของ midbrain ใช้ในการแบบระวัดระวังภัยที่มันมาจากข้างๆเราจะหันฟึบเอ้ยใครวะคนหรือเปล่าหรือว่าผีหมาผาหมีนั่นเองเอาไว้เท่านี้สำหรับ midbrain หรือว่าไอ้เจ้าสมองส่วนกลางทุกคนเดี๋ยวพี่หมาย่อจัดระเบียบ layout ให้เรียบร้อยแล้วมาดูส่วนที่เหลือกันนั่นก็คือ hindbrain หรือว่าสมองส่วนหลังสำหรับสมองส่วนหลังเนี่ยเดี๋ยวหมาส้มจะพาไปดูว่ามันประกอบไปด้วยกี่องค์ประกอบและแต่ละองค์ประกอบเนี้ยทำหน้าที่อะไรภาพมาสำหรับ hindbrain หน้าตาเป็นแบบนี้ทุกคน มาสิมาแล้วทุกคนนี่มาดูกันหมาส้มใช้สีสามสีแทนองค์ประกอบของไอ้เจ้า hindbrain นะครับก็คือสีแดงสีม่วงแล้วก็สีเหลืองเนาะได้แก่ใครบ้างมาดูชื่อมันก่อนตัวที่หนึ่งชื่อว่า Pons ตัวที่สองชื่อ Medulla และตัวที่สามชื่อ Cerebellum เวลาและพาทีไม่เคยคอยใครเรามาเริ่มจากส่วนแรกกันก่อนนั่นก็คือ Pons ไอ้เจ้าตัวแรกตัวนี้ทุกคนมันจะทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับการหายใจแต่เดี๋ยวก่อนมันไม่ได้ทำหน้าที่นี้คนเดียวมันทำงานร่วมกันกับเพื่อนซี้ของเขานั่นก็คือชื่อว่า Medulla นะจ๊ะการทำงานของเขาเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับการหายใจจังหวะการหายใจต่างๆรวมไปถึงการควบคุมหน้าที่ต่างๆด้วยนอกเหนือจากการหายใจนะไม่ว่าจะเป็นการเคี้ยวการเคลื่อนไหวลูกตาการชักสีหน้าแบบโกรธใครอยากมองแรงใครอยากบึ๋งปากใส่ใครเนี่ยก็ใช้พรเนี่ยแหละแล้วก็เกี่ยวข้องกับการได้ยินด้วยพี่หมาเขียนเลขไว้ตรงนี้เพื่อที่จะบอกว่าไอ้เจ้าตัวเลขเนี่ยคือเส้นประสาทสมองที่มันยื่นออกมาจากพรนั่นเองทีนี้เรามาดูเพื่อนซี้ของพรกันบ้างมีชื่อเต็มว่า Medulla oblongata แหมชื่อหรูเหลือเกินมาดูหน้าที่ของเขากันนะครับสำหรับน้อง Medulla ตัวนี้จะทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับการหายใจเพราะว่าทำงานร่วมกับพรถูกไหมนอกจากนี้ยังเกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่ของอาหารบริเวณทางเดินอาหารส่วนบนบริเวณช่องอกต่างๆเกี่ยวกับการเต้นของหัวใจเป็นต้น และที่สำคัญก็คือว่ามันจะมี reflex บางอย่างที่มันเกี่ยวข้องมีเจ้า Medulla oblongata เนี่ยทำหน้าที่นี้ก็คือ reflex ที่มันเกี่ยวข้องกับการไอการอ้วกแล้วก็การสะอึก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 พี่หมามีเทคนิคการแก้สะอึกให้ทุกคนท่องว่าหรือว่าให้ทุกคนพูดออกมาว่าน้ำเต้าหู้ทำมาจากถั่วเหลืองพอพูดประโยคนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยอันนี้เป็นพรจากสวรรค์จะหายทันทีทุกคนไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ทีนี้มาดูตัวสุดท้ายกันน้องมีชื่อว่า cerebellum หน้าชื่อมันจะคล้ายๆกับ cerebrum ที่อยู่ในสมองส่วนหน้าใช่ไหมแต่นี้อยู่ส่วนหลังนะชื่อว่า cerebellum หน้าที่ของเขาเนี่ยน้อง cerebellum เนี่ยจะทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับการทรงตัวการเคลื่อนไหวของร่างกายของมนุษย์ และก็ยังเกี่ยวข้องกับการประสานการทำงานกัน ระหว่างอาจจะเป็นดวงตากับกล้ามเนื้อให้มันมีการเคลื่อนไหวที่สัมพันธ์กัน ทีนี้มาดูส่วนสุดท้ายของวันนี้นั่นก็คือ brain stem หรือว่าก้านสมอง ไอ้เจ้าก้านสมองเนี่ยหลายคนอาจจะคุ้นคำศัพท์นี้ มาดูกันว่ามันคืออะไรสำหรับ brain stem หรือว่าก้านสมองจะประกอบไปด้วยเจ้าองค์ประกอบ สาม ส่วนนี้ในสมองของเรา นั่นก็คือ midbrain pons และก็ medulla ทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับการรู้สึกตัวของเราแบบอ๋อฉันยังมีชีวิตอยู่ เพราะฉะนั้นทางการแพทย์เนี่ยถ้าก้านสมองโดนทำลายเราก็จะพบว่านั่นแหละคืออาการของคนที่ตุยแล้วนั่นเอง เป็นอันจบปิ้งสำหรับระบบประสาทที่เราค้างกันไว้นั่นก็คือ midbrain กับ hindbrain นะครับ midbrain ก็เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวของลูกตาถูกไหม แล้วก็ hindbrain จะประกอบไปด้วย pons medulla และก็ cerebellum วันนี้หมาส้มอาจจะต้องร่ำลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็ยังคงเป็นเรื่องเจ้าระบบประสาทพวกนี้เนี่ยแหละอยู่นะทุกคนก็ไปแล้วง่วงนอนมากเลยแล้วก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็เป็น member แล้วก็เดี๋ยวเรามีสรุปชีววิทยาทุกบทเลยอยู่ในแก๊ง member ของเราก็ไปติดตามไปเอาไปใช้เอาไปอ่านทบทวนได้บ๊ายบาย.